เที่ยวงานวัดหนึ่งวันครับ ไป
วันนี้ที่เราอยู่ที่ไหนโฟ
อยู่ที่วัดบ้านไร่นะครับ วัดหลวงพ่อคูณ
เขามีงานอะไรวะ
เขามีงาน
งานประจำปีเป็นงานประจำปีหลวงพ่อคูณ
อ๋องานประจำปี อ่าใช่ครับ
เออวันนี้เรามาก็วันที่ห้าแล้วจะหมดวันละ
วัด ใช่วันที่ห้าเพราะว่างานหมดวันที่เจ็ด
ใช่แล้วครับ
แปด
อ่าเจ็ด
แปดก็ป้ายเขียนว่าแปด
เจ็ด เจ็ด
แปด
เออช่างมัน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 
เจ็ด
นั่นแหละเดี๋ยวในบรรยากาศงานนี้มีอะไรคอยดูกันในช่องนี้
อ่าโอเคครับผมไป
โอเคไป
อ่าตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับทุกคน
พาไปโซนอาหารก่อนเลย
ไป
เออ
อ่าผมเจอป้ายแล้วครับ
ไหนป้าย
อ่าคุณดูครับ
มีถึงวันที่เจ็ดไข่มั่ว
ใครมั่ว
เลเลขามั่ว
เออเลขามั่ว
มั่วเลย ไปนี่เรามาถึงโซนอาหารละ
อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับที่เราเข้ามานี่ครับจะมีลูกชิ้นมีขนมนะครับ
หาของกินก่อนแหละ
เฮ้ยหมูกรอบหมูกรอบก็มีครับหมูกรอบ เอ้ยของอร่อยของอร่อย
โอ้ยอยากกินอะไรวะ
หมูกรอบเดี๋ยวเดินดูอ่ะรอบแรกก็ต้องเดินดู
เออ
ของก็ขายเยอะนะครับพอสมควร
อยากกินแมงป่องไหนอยู่ไหน
นี่แมงป่องอยู่ร้านนู้นร้านเหรอนี่นี่แมงป่องเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแมงป่องนะครับ
วันนี้โฟร์อาซีเอ็นต้องกินแก้มือนะคะเพราะว่าวันนั้นไม่ได้กินหมดตัวนะคะทุกคน
เออไม่ ไม่กินครับผมไม่กินนะครับให้เลขากินโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขากินโชว์เว้ย
เลขาคนจริงนะคะเดี๋ยวเลขากินจิ้งหรีด
ต้องกินนี่ดิแมงป่องอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เดี๋ยวผู้อาเซียนดูผมกินโชว์ให้ดู
โอเคผมจะรอดูครับ
เออ
ตอนนี้กำลังทอดอยู่นะครับ
โอ้โห
ร้อนอยู่ร้อนอยู่
หอมพริกไทย
ครับขนมอย่างเยอะ
อะไร
โขน ผมเจอโขนครับ
ทำไมมีขวดวะ มีตาขนด้วย โอเคครับ ไอ้ว่าไงนี่กินไหม
ผมเกลียด
เอาไม่คุยกูแล้วล่าสุด
ไม่คุยแล้ว
เจ๊งสมชื่อไหม
ไม่เจ๊งนี่มีตังค์ไม่เจ๊งเห็นไหมยี่สิบบาทเมื่อเมื่อกี้ใครทักว่าบ่าวอามวะ
ว่า <laughs>
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่นะเว้ย
เออ ชอบทักผิดนะน้องๆอ่ะเนี่ยกล่องสุ่มเต็มเลยเลขา
บอกเลยว่าเลขาชอบกล่องจุ่มมากครับทุกคน เห็นไหมล่ะ ไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยทุกคนมีคนโทรหาผมอ่ะ ไม่มาครับไปถ่ายงาน
มะม่วงอีกแล้ว เลขาเห็นแล้วมะม่วงเลขาก็พลาดไม่ได้ที่ต้องหยิบมะม่วง
มะม่วงเบาๆไหม
หนัก
อ๋อครับ
สักพักก็หนักครับเมื่อยด้วย สอนรามมาสอนรามมา สอนรามมาจริงๆดูดิเนี่ยอ้าวเขาไปตรงนี่ปะ ได้เลยครับนี่เป็นไงมี เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปหน่อย
ครับ
ติดตามอยู่เนี่ย
นี่ประธานด้วย
อ๋อเหรอ อ่ะจ้างหลังเจ๊งเหรอ
นี่ประธานด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูป
เจอ
เดี๋ยวลบทางเดินเขาด้วย ขอบคุณครับ
ไปกันต่อครับเดี๋ยวเราเดินไปดู มองนี่มองนี่มองนี่ เนี่ยใครเนี่ยนกกระทา
สามตัวร้อย
สามตัวร้อย
สามตัวนะ สามตัวครับพี่
สามตัวร้อยสามตัวร้อยแกจะเอาไปแห่นนะครับเชฟลี เออทุกคนผมลืมบอกว่ามีบูรพาด้วยนะครับพวกปลาโป่งยิงปืนอ่ะ
เฮ้ยบูรพาโนบิคิมดิ
ใช่ตัวใหญ่ก็มีนะ
ใหญ่กว่าโนบิคิมอีก
ใช่
เฮ้ย
ถ่ายอีกรูปเมื่อกี้ไม่ได้มองกล้อง
ถ่ายไหม อ๋อ
เอามองกล้องแม่นะทีนี้กล้องนะคะ
ครับ
ครับ ใครพูดอะไรวะนกหูอ่ะ
ฮะ
ใครพูดอะไรวะนกหูอ่ะ
เฮ้ยเขาประกาศโฆษกโฆษกเออ
ณตอนนี้ก็ยังซื้ออยู่
พี่เผยเหรอ
พี่อะไรนะ
เลขา
เออ
เลขา
คนเยอะมากใช่คนหลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็หลายทุกวันแหละคนอ่ะ เลขาจะจัดอีกแล้วเหรอ
ไปเรียกเชฟลีมาดิไปเรียกเชฟลีมาดิ
เชฟลี
ครับ
นี่นี่ประธานนี่ นี่ประธาน
ให้ถ่ายไหมถ่ายพี่ไหม
อ่า
มองกล้องมองกล้อง ผมถือเหมือนเดิม
ถืออย่างเดียวครับแต่ว่าไม่ได้ถือ
เออ นี่ครับมี เอฟ ซี ด้วย
จัดไป จัดไป อ่า
โฟไม่ถ่ายวะกูยิงโดนทั้งจังแล้วล่วงมาตัวนึงเนี่ย
ล่วงไหม เมื่อกี้ล่วงไหม อ่าดูดูดู โอ้ย
เดี๋ยวออกหมด
ของแท้
เราดูเราดูประมาณห้าสิบตัวไอโฟห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวยิงพลาดไปแล้วกี่ตัว
ไม่รู้รอนับเลย
โอ้เยอะนะสามสิบแปดตัว
นี่ ได้หมามาด้วย
นี่เอาหมาไปเลี้ยงไงไปอยู่กับซูก้า
อืมแมงป่องแมงป่อง เอากินไงวะโฟ
ฮะ
เอากินยังไงวะ
อะไรกินเงียบมันก่อนกินเงียบมันก่อน
แง่มันก่อน
ใช่
อุ้ยกรอบมันกรอบว่ะ เฮ้ยอร่อยเว้ย จริง อร่อยจริง อร่อยฟังเสียงฟังเสียง ฮะ นี่ตัวมันตัวมัน ตัวมันนะครับ
กรอบจริง แหละ ไหนบอกอร่อย
มันเมาเมาว่ะ อืม เอาอะไรเหี้ย <laughs> ไม่ได้ว่ะ
โอเคครับทุกคนก็นั่นแหละที่ผมไปเดินนะครับ
เป็นไง เอฟ ซี ขอถ่ายรูปเยอะแยะ
ใช่ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กด
กดติดตาม
ครับ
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 ไปยัง
ไป
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
วู้